สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Undawn ของเซิร์ฟ Global นะ ซึ่งตัวเกมเนี่ย มันจำกัดพื้นที่ในการโหลดไว้ สำหรับ Play Store ที่อยู่ในภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ย จะไม่สามารถโหลดเกมนี้ได้นะ เราต้องหาโหลด VPN ใน Google Play เพื่อมุดไปในโซนต่างประเทศที่รองรับเกมนี้ถึงจะโหลดได้ จะเห็นได้ว่าผมค้นหา Undawn ไปเนี่ย ก็จะมีแค่ Garena Undawn นะ ของเซิร์ฟ SEA อย่างแรกเลยก็จะให้เราสมัคร Gmail ไว้นะ เพื่อใช้ในการล็อกอินผ่าน Play Store เพื่อไปโหลดเกม Undawn นั่นเอง สำหรับ Gmail ปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของภูมิภาคไทยนะ ไม่สามารถใช้โหลดได้ ก็ต้องสมัคร Gmail ใหม่เพื่อมาโหลดนั่นเอง ต่อมาก็ให้เรามาโหลด VPN ฟรีใน Play Store นะ ซึ่งใช้ตัวไหนก็ได้ หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยก็ให้เข้า VPN ไปเลย ซึ่งก็ให้เราเลือกประเทศที่ไม่ได้อยู่ในโซน SEA นะ ส่วนใหญ่ก็จะรองรับเกมนี้กันหมด โอเคก็กดไปเลย พอเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้เราปัดลงมาเลย มันก็จะขึ้นนะว่า VPN เนี่ยมันทำงานอยู่ ประมาณนี้เลย ต่อมาก็ให้เราไปที่ Play Store นะ ให้กดล้างข้อมูล พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้า Play Store ไปใหม่นะ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเป็นบัญชีที่เราเพิ่งสมัครไป ทีนี้มันก็จะเป็นภูมิภาคตามที่เราเลือกไปเลย โอเคก็ค้นหา Undawn ไปเลย ก็จะขึ้นให้เราโหลดนะ ตามนี้เลย ซึ่งเราไม่ต้องไปตั้งค่าเพื่อเปลี่ยนภูมิภาคให้ยุ่งยากเลยนะ วิธีนี้ก็ค่อนข้างดีที่สุดแล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วย บ๊ายบายครับทุกคน